นี้ผมอะเคยคุยกัน วันนั้นคุยกับคนที่เป็น พรอดักต์ ของ บี วาย ดี เหมือนกัน พอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้ากับรถน้ำมันเนี่ย
ครับผม
ผมรู้สึกว่าอันนี้รถไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกมันออก
ครับ
model ได้ไวกว่าจริงเหรอพี่ เพราะว่าแพลตฟอร์มเขาบอกมันเปลี่ยนข้างบน
อืมใช่
แต่พอเป็นญี่ปุ่นเนี่ยอย่างผมอยู่
เปลี่ยนกระดองนะ
Toyota เนี่ย
อ่าอ่าอ่าครับ
คือมันอาจ อ่า ถ้า Full Model Change เนี่ย หก ปี ออกแค่ครั้งหนึ่ง
หกปี
ห้าถึงหก ปี แต่ถ้าเป็น Minor Change จะทุก สองถึงสาม ปี อาจจะอยู่ประมาณนี้
สองปีอ่า
นั่นหมายความว่าถ้าพูดถึงเนี่ย อย่าง อย่าง บี วาย ดี เนี่ยผมถามเขาก็บอกว่าเขามีออกใหม่ใช้เวลาแค่ปีก็ออกแล้วอะคือแบบ
สองปีไปแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดตายจุดเป็นนะ
อืม
life cycle มันเปลี่ยน
อา อื
แพลตฟอร์มที่เขาทำเนี่ยอย่างแพลตฟอร์ม
ม
e แพลตฟอร์ม
ถ้าอา
เปลี่ยนกระดองได้เลย
อา
ถูกไหมแพลตฟอร์มเดิม
ครับ
แชสซีเดิมแบตเตอรี่เหมือนเดิมตำแหน่งแบตเตอรี่เหมือนเดิม
ครับ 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 อืม
capacity แบตเตอรี่เหมือนเดิม หรืออาจจะเปลี่ยน capacity ก็ได้ แต่กระดองลงเลย
ครับ อาเปลี่ยนฟีเชอร์นิดหน่อย
แต่ญี่ปุ่นมันไม่ได้ไง
อา
ใช่
อา
ใช่ไหมอันเนี้ยนี่ก็คือก็คือจีนเขาไปได้เพราะว่าสเกลเขาใหญ่มาก
อืม
เขาไปปีหนึ่งเขาอาจจะขายคุ้มแล้วก็ได้
ครับ ครับโอ้โฮ
อ่าอันนี้ก่อนนะฮะในแง่ของธุรกิจ
ครับอืม
สองปีฉันคุ้มแล้วเว้ยฉันขายตลาดโลกฉันขายตลาดจีน
อืม อา
ตลาดแม่งใหญ่มหาศาลมันคุ้มเว้ยแต่ของญี่ปุ่นเพราะมันก็อยู่ที่กำไรขาดทุนนั่นแหละ
อา อืม ธุรกิจนะพี่นะอาอา
รวมถึงรวมถึงใช่ครับรวมถึงในเรื่องของ supply chain ด้วยนะชิ้นส่วนต่างๆในรถสันดาปในแม่งโคตรโคตรเยอะ
ครับ อืม ใช่ใช่ครับพี่
ถูกว่าเมื่อเทียบกับรถไฟฟ้าเห็นนะ
ใช่ อืม
มันมันทุกอย่างมันต้องมันพันพัวไปหมดอะด้วย
อืมๆ
ด้วยความเป็นเทคโนโลยีของรถที่แตกต่างกัน
อา
อันเนี้ยมันก็ทำให้มันก็เหมือนกับต่อยมวยคนละเวลกันดี
อืม ๆ ๆ ๆเห็นภาพ
นี่แหละ มันก็เปลี่ยนเราไม่ได้ให้เปลี่ยนหน้ากันได้ชัดหรอกก็โอ้โหสามปีกูยังไม่คืนทุนเลย
อาๆเพิ่งจะลงทุนไปทำ
เพราะชิ้นส่วนกูเยอะกว่านั้นเยอะ
Mold ไปนี่
เออ
ทำอะไรอีก โอ้โฮ ทำแม่พิมพ์
ไอ้นี่แม่งเปลี่ยนละใช่ป่ะ
อา ครับๆ
ลมแดดพอดีเลยอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่ญี่ปุ่นนั่นก็ต้องเราต้องไปเจอกันอีกทีผมเชื่อนะครับผมไปที่ไปงาน
อา
Japan Mobility นะ
อา อา ๆ
ได้คุยกับหลายๆท่านหลายๆผู้บริหารเนี่ยผมเชื่อว่าทุกค่ายรอตัวเดียวคือรอ solid state
อืม ที่จะเป็น
นั่นอาจจะเป็น
Game Changer
game change ถูกต้องญี่ปุ่นมี solid state เมื่อไหร่อ่ะญี่ปุ่นคือการก้าวเข้ามาของรถไฟฟ้าของญี่ปุ่นที่จะรบกับจีนได้เต็มข้อ
อา อืม เออ ผมไหน ๆ ก็ถามนะพี่ อยากถามหน่อยว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันเป็น Game Changer เนี่ย มันจะทำได้อะไร ทำไมเขาถึงมั่นใจว่านี่คือ Game Changer ครับพี่ ไอ้ตัวแบต Solid State เนี่ย
มันเหมือนกับอย่างนี้มันเหมือนกับจีนกระโดดเข้ามาในเกมธุรกิจรถยนต์โลกนะไม่ได้ในจีนนะ
อา
เขาเอาอะไรบุกเขาเอาไฟฟ้าบุก
อา ครับ
เพราะว่าคนอื่นไม่มี
อา
เพราะจีนรู้อยู่แล้วกูสู้ ไอ ซี อี ใครไม่ได้เลย
อา
ผลิตไอซีอี
ถ้ากติกาเดิมนะสู้ยาก
ผลิต plug-in
อืม
ใช่ใช่สู้ไม่ได้ในเรื่องเทคโนโลยีในเรื่องอะไรกูสู้ใครไม่ได้
อืมๆ อืม
แล้วกูจะทำทำไมกูต้องหาจุดเปลี่ยนเพื่อที่กระโดดมา
อา
แล้วเขาสู้เราไม่ได้มันก็คือรถไฟฟ้า
อืม
ใช่ไหมทุกคนตามไม่ทันในวันนี้เนี่ย
ครับอา
เอ่อยุโรปยอมรับแล้วว่าถ้าวันนี้ผลิตรถออกมา วันนี้นะ
ครับ
ออกวันนี้เนี่ย ช้ากว่าจีนสี่ปี
อืม
เทคโนโลยีช้ากว่าจีนสี่ปี เพราะจีนมันไปอีก step แล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็เหมือนกันครับ ดังนั้นเราเห็นเลยว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ผลิตออกมาทำไมเขาไม่ทำรถไฟฟ้าออกมาทำมาก็แพ้ เพราะเราเขาตามญี่ปุ่นเขาตามจีน
อืม
เพราะจีนมันไปไกลละ
อา
ในวันนี้แบตเตอรี่ล่ะ
ครับ
ตัว
อืม
ตัวแบตเตอรี่ตัวอะไรต่างๆเนี่ยเขาตามจีนไม่ทัน
ครับ
เขาต้องมีตัวเทคโนโลยีใหม่เพื่อที่จะมาเปิดตลาดใหม่
อา
นึกออกมาจีนยังไม่มี ถ้าเข้ามา
อา
solid state หนึ่งก้อนแบตลูกเล็กๆ วิ่งพันโล
อา อื
ทุกอย่างมัน
ม
เกมมันเปลี่ยนทันที
อา
ดีไซน์สู้ได้อยู่แล้ว วัสดุอุปกรณ์สู้ได้อยู่แล้ว การประกอบสู้ได้อยู่แล้ว มันแพ้กับมันแพ้ทางกันตรงเทคโนโลยีไฟฟ้า
ครับ ยี อาซึ่ง
ถ้ามาเมื่อไหร่นี่คือสิ่งที่ทุกคนรอ ญี่ปุ่นทุกคนรอทำไมทุกคนบอกว่าอีกสองปี
อืม
อีกสองปี รออีกสองปี อีกสองปี นั่นคือการที่ทำให้ solid state เนี่ยให้มันมาเป็นเชิงพาณิชย์ได้
อา ตอนนี้คือลองเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ แล้ว
ใช่ครับ
ล แล้ว แล้วไม่คิดว่า ว่า ไอ้ ไอ้อย่างเจ้าแบตเตอรี่ของโลกอ่า
จีนจะทำเหมือนกัน
เออ จีนน่ะ
อ่า
เพราะว่าวันนี้เจ้าแบตเตอรี่ใหญ่ ๆ คืออยู่ในจีนก็เยอะนะพี่อย่างซี
ถูก ถูก
เอ ที แอล บี วาย ดี นี่คือ หนึ่ง สอง แล้ว
ถูก
แล้วเขาก็จะไม่รู้เหรอพี่ว่าเขาอยู่ในวงการอุตสาหกรรมแบตเตอรี่
ของโลกอ่ะ แค่ รู้ครับ แต่นี่ไง มันจะไปวัดกันที่เทคโนโลยีเดียวกัน
อา อาๆๆ
นี่แหละคือในวันนี้ญี่ปุ่นมามันตามตลอดไง
อืม
มันไม่ทัน
อือ ๆ ๆๆอา
ยังไงมันก็ไม่ทัน ในเรื่องการเจนแบตในเรื่องอะไรไม่ทัน
อา
มาก็เป็นรองเขาอยู่แล้ว
อื ม อืม ๆ
ได้เปรียบกันในเรื่องของแบรนด์ แต่ถ้า
ครับ
เทคโนโลยีเท่ากันน่ะ
อา อย่างงี้ค่อยมาวัดกัน คือแบบมวยศีลเสมอกันวัดกันได้
วัดดิ ถูกครับ อ่ะอันนี้แหละชัดเจนเนี่ย
อาน้ำหนักตัว อา
เราจะได้ยินทุกค่ายญี่ปุ่นพูด
อา
สองปี
อ๋ออือ
ทำไมเวลามันประจวบเหมาะกันอ่ะ
ๆ ๆ ๆ
มันไม่ได้ดูราศีฮวงจุ้ยนะ
อา <laughs>
มันอยู่ที่การพัฒนาตัวนี้
อาอ๋อ เพราะมันรออันนี้รออันนี้ รอเชิงพาณิชย์ Solid State ได้
ถูกครับ รอทุกอย่างทุกอย่างให้มันนี่แหละสงคราม
อา เขาเรียก ครับ
นี่เลยนะครับ
จะได้แบบว่ามวยจะได้แบบ อ่า คนละ เวลเดียวกันหน่อย ค่อยมาคู่กันได้
ถูกคู่ละใช่ครับ ถูกคู่ละอ่ะเพราะหน้าตาดีไซน์แล้วแต่คนชอบ
อา
ถูกไหม
ครับ อา
การดีไซน์ภายในวัสดุอุปกรณ์ภายในแล้วแต่คนชอบ อันนี้ล่ะสเกลนี้มาเมื่อไหร่
โอ้โฮ อา
แบตเตอรี่หัวใจมันอยู่ที่แบตเตอรี่
อา
การขับเคลื่อนในเรื่องของช่วงลงช่วงล่าง ผมว่าญี่ปุ่นก็เหนือกว่าจีนนะในวันนี้
อืม อาๆ
อ่ะอันนี้ละแต่ว่าถ้าพอแบตมัน
ๆ ๆ Handling อาเนี่ยพวกนี้จะไปแข่งแล้ว แต่วันนี้ถ้าพูดถึงพลังงานไฟฟ้าที่เป็นหัวใจอย่าง
ถูก จะมาวัดละ
อ่า แบตเตอรี่เนี่ย ยังญี่ปุ่นก็ตาม แต่ถ้าเกิดเอาตัวเนี้ยพอกัน
เหนื่อย
มาวัดที่ดิไซน์สิ
อ่าถูก
มาวัดที่ อ่า Performance มาวัดกันที่ความนุ่ม ความละเมียดเนี่ย
ใช่ ใช่
ญี่ปุ่นบอกลองนี้สู้ได้